โครเชต์ by สาวแอมสวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าคลิปนี้สาวแอมจะพาเพื่อนๆมาถักดอกกุหลาบนะคะ ไว้ตกแต่งชิ้นงานนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคลิปพาถักของพี่ฝนทิพย์โครเชต์ไอริสนะคะเพื่อนๆจ๋าในช่อง YouTube นะคะเข้าไปติดตามชมผลงานการถักของพี่ฝนทิพย์ได้นะคะ มีมากมายหลายอย่างเลยนะคะ อุปกรณ์ที่สาวแอมจะใช้สาธิตนะคะ เป็นสหสินเส้นอ้วนนะคะ เพื่อนๆจ๋าส่วนเข็มที่ใช้นี้ก็จะเป็นขนาดหัวเข็ม 1.50 นะคะ เรามาดูวิธีถักกันเลยจ้า ขึ้นต้นด้วยโซ่ 6 นะคะ เพื่อนๆจ๋า 1 2 3 4 5 6 จากนั้นคล้องไหมเป็นวงกลมค่ะ ขึ้นโซ่ 5 1 2 3 4 5 ถัก X ลงในช่องนี้ ถัก F ลงในช่องนี้ทั้งหมด 6 นะคะ 6 ขานะคะ ขั้นด้วยโซ่ 2 6 นี้รวมโซ่ด้วยนะคะ โซ่ 2 โซ่ 2 โซ่ 2 F ลงไป 1 2 3 4 5 6 พอได้ 6 ขาแล้วโซ่ 2 เชื่อมต่อนะคะ ข้ามหัวเข็มมาทางนี้นะคะ โซ่ 1 พันหัวเข็มลงในช่องนี้นะคะ 4F นะคะ 4 ครั้ง 1 2 3 4 พอเราได้ 4 หลักแล้วโซ่ 1 นะคะ ลงในช่องเดิมนะคะ จิ้มลงในช่องเดิม ดึงลากผ่าน จากนั้นเราข้ามมาช่องนี้นะคะ ช่องถัดไป ดึงลากผ่าน โซ่ 1 พันหัวเข็ม F 4 หลักค่ะ 1 2 3 4 โซ่ 1 ลงไปในช่องเดิมนะคะ ดึงลากผ่าน จากนั้นเราข้ามมาช่องถัดไปนะคะ โซ่ 1 แล้วโซ่ 1 แล้วก็ 4F โซ่ 1 แล้วก็ลงไปนะคะ เราทำทั้งหมด 6 กลีบนะคะ ถักบนไปค่ะ เมื่อเราถักมันถึงวนรอบแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าโซ่หนึ่งนะ โซ่หนึ่ง เรามาแทงด้านหลังอย่างนี้นะคะ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพื่อนเห็นไหมตรงนี้นะ นี่ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่นะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอมาถึงหลักนี้นะคะ แทงเข้าไป แทงลอดเข้าไป ดึง ข้ามมาทางนี้นะคะ โซ่หนึ่ง ทำ F ลงในนี้ทั้งหมด7หลักนะ 1 2 3 4 5 6 7 โซ่หนึ่ง จิ้มลงในช่องเดิม จากนั้นข้ามมากลีบนี้นะคะ โซ่หนึ่ง ทำ7ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 โซ่หนึ่ง ลงในช่องเดิม เพื่อนๆก็ถักอย่างนี้ไปนะคะ วนรอบให้ได้6กลีบนะคะ ดอกกุหลาบของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆจ๋า เก็บไหมให้เรียบร้อยนะคะ สมมติว่าเรียบร้อย นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า สวยน่ารักนะคะ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชม สวัสดีจ้า